วันนี้นะคะก็มาพบกันกับ EP 12 นะคะ 4 วันหยุดยาวๆนะคะ วันที่ 31 ถึงวันที่ 3 ที่บ้านสวน เป็นต้นเดือนของเดือนมิถุนาด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาทำคานกันต่อเลยนะคะ 4 วันนี้คิดว่าวางแผนไว้นะคะ เราก็มาเทคานโครงบ้านน้อยของเรานะคะ ให้เสร็จแล้วก็ใช้แบบแล้วก็ทำกันเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่ที่มาช่วยทำหลังจากที่เราว่างทำคานนะคะ เราก็มาดูสวนของเราตรงนี้ก็มีแตงโมนะคะ แตงโมน้อยเกิดขึ้น พอเราเคยซื้อแตงโมมาทานแล้วเราก็ขว้างเศษเม็ดมันไว้ตรงนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ซื้อต้นไม้มาเพิ่มนะคะ ต้นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ จำชื่อไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็มีเพิ่มมาทุกๆครั้งที่เรามาเราก็จะต้องมีต้นไม้มานะคะ มาเพิ่มสีสันให้กับสวนของเรานะคะ ช่วงนี้ก็เวลายามเย็นนะคะ อากาศดีมากที่นี่ ฝนตกทุกวันเลยนะคะทำให้ต้นหญ้าของเราดูเขียวไปหมดเลยนะคะ เรามีโครงการนะคะข้างๆเราก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ ข้างๆ อันนี้เราก็มาดูอีกวันหนึ่งเราทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่เราก็ยังมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ ช่วงคานเราต้องใช้เวลานะ ต้องผสมปูนและทำเองทุกอย่างนะคะ ถามว่าหนักไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะหนักไหมแต่ว่ามันมีความภูมิใจนะคะ บ้านของเราเราได้ทำด้วยตัวของเราเองนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะทำไปตามกำลังนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็สำเร็จออกมาได้นะคะ แล้วก็มาติดตามบ้านน้อยในอนาคตนะคะ เราจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราทำบ้านเสร็จก็ยังมาดูนะคะ มุมนี้นี่แหละที่เราจะขุดปลูกข้าวโพดนะคะ เราจะหยอดข้าวโพดเอาไว้นะคะ หยอดสุดแนวเลยนะคะ เอาไว้ทานนะคะ ข้างๆริมรั้วของเรา ตะไคร้ที่เราปลูกไว้ก็งามแล้วนะคะ ต้นไม้ ครั้งนี้เราปลูกทุเรียนไว้ด้วยนะคะ 2 ต้นนะคะ เรามารอติดตามดูว่าเขาจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้นกล้วย ปลูกเรามีทุกอย่างที่เราชอบทานนะคะ เราจะปลูกไว้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บ้านสวนย่ากับหลานด้วยนะคะ 3-4 วันที่มานะคะ ฝนตกหนักทุกวันเลยก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็อาจจะได้ภาพไม่ได้ครบ แต่ก็ฝากติดตามกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบกำลังใจจากทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ